อ่ะ
คือดูแล้วไม่คิดว่าที่นี่คือกรุงเทพเนาะ
อืม
แล้วก็เมื่อกี้มีเรือแล่นผ่านไป
อ่า
ตอนนี้เราอยู่ในน้องแขมตัดลำไย อันนี้คือตัดสดๆจากสวนเลย ใช่ ตัดแล้วนะ
ยกยกช่อขึ้นมาค่ะ
ยกช่อขึ้นมา
อ่า
แล้วยังไงตัดอย่างนี้
ค่ะ
ตรงนี้เลยเหรอ
ตัดเลยค่ะ
โอเค
โอ้เฮ้ยเก่งอ่ะ ตัดได้อ่ะ
อันนี้เป็นร้านกาแฟน่ารักอยู่ ชื่อร้านปลูกรักอาเชิญ
นี่ของฝาใหญ่ด้วย
เฮ้ยเขาปลูกไอเนี่ยพูลังกา
ชุดที่ใส่อาหารได้
เออ แล้วมันออกเป็นถ้วยด้วยอ่ะ
ที่ใส่อันนี้ได้ขนมอ่ะ เป็นชิ้นชิ้น
ใช่ใช่น่ารักดี
ช่วงนี้ร้านกาแฟแนวอิงธรรมชาติกำลังมาเนาะอย่างร้านกาแฟในทุ่งข้าวบ้าง ร้านกาแฟในสวนบ้าง แต่ถ้าเราอยู่ในกรุงเทพไม่อยากออกไปไหนไกล ก็คิดถึงไอดินกลิ่นฟางนะ แล่นก็จะพาไปสำรวจร้านกาแฟร้านอาหารพื้นที่เกษตรกรรมแถวชายขอบกรุงเทพกัน ก็จะพามุดไปตามตรอกซอกซอย เลาะไปตามชายคลองอ่ะร้านแรกก็คืออาร้านกาแฟที่ชื่อว่าสวนปลูกรัก สัมภาษณ์เจ้าของมาเขาบอกว่า แต่เดิมเนี่ยก็เช่าที่ไว้ตั้งใจจะทำเป็นเกษตรอินทรีย์ มีปลูกผัก มีเลี้ยงสัตว์ทำไปทำมาก็ ขยายเป็นร้านกาแฟ ที่นี่ก็จะมีอ่าผักสลัด มีไก่ชน ไก่ไข่ ไก่งวง หมูแคระ แล้วก็ขายพวกพืชผักด้วยนะคะ
อ่ะ
คือดูแล้วไม่คิดว่าที่นี่คือกรุงเทพเนาะ
อืม
แล้วก็เมื่อกี้มีเรือแล่นผ่านไป
อ่า
เราอาจจะเจอเรือแล่นผ่านไปใหม่อีกรอบหนึ่งอาจจะกวักมือเรียกซื้อของได้
อ่ะได้
ที่นี่กรุงเทพ
ที่กรุงเทพ มาแล้วนี่ไงเรืออะไรอ่ะพูดแล้วก็มาแต่ไม่ได้ขายนะ
นี่มีเรือ
แต่ไม่ได้ขายนะ เป็นคุณลุงแบบเดินทางสัญจรปกติอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือริมคลองเนี้ยตั้งอยู่ที่คลองชักพระที่เป็นเจ้าพระยาสายเดิม ก็คือหมายความว่าตรงเนี้ยเป็นเจ้าพระยาเส้นหลักมาก่อนที่จะมีการขุดคลองลัดตั้งแต่คลองบางกอกน้อยไปถึงคลองบางกอกใหญ่ ก็คือประมาณช่วงศิริราชไปจนถึงป้อมวิชัยประสิทธิ์ แล้วชื่อของคลองชักพระเนี่ยก็มาจากประเพณีเก่าแก่โบราณร้อยกว่าปี ถ้าอยากจะเห็นประเพณีงดงามแบบนี้นะคะ ก็ตามไปดูในอ่าแล่นที่พาไปคลองชักพระได้
ฮัลโหลฮัลโหลพายเรือไปไหนจ้าสาวน้อย โอ้ อิ่มอร่อย
พายพายเรือมาขายขนม
ชิปมังเหรอ ชิปกระเดวเหรอ
ใช่แล้ว ที่คาเฟ่เดอะแฟงเนี่ยก็เป็นบรรยากาศสบายๆในสวนมะพร้าวหรือถ้าอยากจะสนุกอีกนิดนึงก็นำเรือไปพายเล่นในลำกระโดงได้ ที่นี่คือสวนเกษตรกรรมในเขตหนองแขมนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
ซ้ายนี่จะเป็นสวนจำปีนะคะ
โอ้
ตามที่ถามมาสวนจำปีค่ะ
ตอนที่เราขับรถผ่านมาตอนแรก
ใช่ใช่
โอ้ เห็นแล้วค่ะ มีดอกขาวๆด้วย
โอ้ตอนนี้เรามุ่งหน้ากำลังมุ่งหน้าไปสู่สวนยำไย
อ้าว ยำใหญ่ยำ
สวนยำไย
ลำไย
ค่ะ
อ่า
อินหนองแขม
ใครจะไปรู้ลำไยอยู่ในกรุงเทพค่ะ
ค่ะ
สวนลำไย แล้วทำไมเราต้องมาถึงที่นี่คุณ
เพราะว่ามันเป็นลำไยสดแล้วก็สวนเกษตรอินทรีย์ค่ะ
โอ้แปลว่าไม่มียาฆ่าแมลง
ไม่ใช่
เดี๋ยวนี้เราจะไปแย่งแมลงมากินเลยใช่ไหม
ค่ะ
ตัดเห็นเห็น
ค่ะ
จากต้นมาจากต้นลำไยเลย
ค่ะถูกต้อง
โอเค อันนี้ตื่นเต้นนะคะเนี่ยของจริง
รถนำขบวนได้จอดลงที่หน้าสวนแล้วนะคะ
โอเค
โหส่วนรถยนต์นี่ก็ย่องเข้ามาค่ะค่อยๆย่อง
คือเป็นถนนเข้าสวนก็ต้องเข้าใจเนาะว่ามันก็ต้องผ่าน ก็สวนนี้ขายคือแบบมาถึงซื้อตัดสดเลยอะ
อันนี้ฝรั่งค่ะ
โอ
เราผ่านสวน้จำปีก็ผ่านสวนฝรั่ง
ส่วนที่นี่จะแบบต้นเตี้ยๆ แล้วก็ลูกก็ตกถึงพื้นเลยอะ
แต่วันนี้ไม่มีฝรั่งอ่ะไม่งั้นจะได้ซื้อฝรั่งไปด้วย
อืมมันออกไม่ทันในสีของอินเกษตรอินทรีย์ก็ขายดี เป็นธรรมดา โอเค
จอดตรงไหนจ๊ะ โอเคจ้า
อ๋อโอ้ขอบคุณมากที่อนุญาตให้เข้ามา
ให้เดินข้ามใช่ไหมคะ มันมันมันยาวไหม
โอ้สบาย
ว้า
ยังยังยังลงน้ำนวลถึงจะชิด
ได้อยู่ได้อยู่
ยังไม่หายค่ะ ว้าว อ่า เต็มสิบได้ยี่สิบค่ะ
สิบสิบสิบค่ะไม่หักสิบสิบสิบไม่หัก
สิบสิบสิบ แอดอ่าค่ะ นี่คือ
นี่ลงมาถึงพื้นค่ะแต่อันนี้แท้จริงโดย
ค่ะ
หนูเป็นแผนกขาย
แท้จริง อ๋อ นี่ค่ะ อันนี้ อันนี้เป็นเครื่องดักแมลง
ค่ะ
automatic ด้วยนะ
อืม
จะเป็นอ่ากลิ่นล่อแมงวันทองอะค่ะ
กลิ่นเหรอคะ
อ๋อมีกลิ่นด้วย
ใช่
ใช้อะไรเป็นกลิ่นนะคะ
มันจะมีที่เขาขายค่ะ เป็นกลิ่นที่ล่อแมงวันทองค่ะ มันเหมือนกลิ่นกะเพราอะค่ะ
อ๋อ
แมงวันทองเขาจะมาตอม
เออ
อ๋อ ใช้กลิ่นทา
แล้วก็นี่ค่ะเอา เอากาวทาก่อนรอบแรกแล้วก็เอาสำลีมาแปะปุ๊บแล้วก็เอา
กาว จ้ะ อ๋อ
เอาน้ำยาล่อมาหยดค่ะ
อืม
ค่ะ อื
แป๊บเดียวมันก็บินมาเกาะกันเต็มแล้วถ้ามันมีแมงดำ
ม อ๋อ อะมาค่ะ
ลำไยที่สวนนะคะ นี่เจ้าของสวนอนุญาตแล้ว
อ่ะค่ะเอ้านึกว่าคุณเป็นเจ้าของสวนเอง
เอ้าดูมีราศีสง่าราศีใช่ไหมเดี๋ยววันหลังพามาเดี๋ยววันหลังพามาราคีห้ามห้ามขึ้นเสียงสูง
ดูมีราคี ค่ะ โอเค
โอเคนะคะ จะเริ่มเลยนะคะ
ค่ะ
โอ้
โอ้เก่ง
เก่งจังเลยเย่ก็เข้าเข้าปากวันนี้แหละ <laughs> อร่อยมาก เมื่อกี้ชิมมาแล้วนะที่พูดได้ไม่ได้โม้นะคะเมื่อกี้อร่อยมากโอเค
โอเคโอเค เฮ้ยชิม
very good ชิมเลยเหรอคะอ่ะตอนนี้เลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ระวังมีดระวังกรรไกร
อ่าอู้เดี๋ยวนะคะ อืม มั่นใจสามารถกัดได้เพราะว่าไม่มียาฆ่าแมลงเป็นอินทรีย์ล้วนๆ
อ่าแมลงวันทองอยู่นู่น นี่มันมั่นใจได้เพราะว่า
มีแมลงวันทอง
อ่าเขาเขาดักไปเรียบร้อยแล้ว
คุณต้องพูด ใส่หน้าดิฉันว่าเป็นอะไรนะคะ
คุณเป็นแมลงวันทอง
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะนั่นแมลงอยู่โน่นค่ะ
อ๋อเลยใช้ปั๊มลมเป่าเอาคือปกติทุกทุกปีตัดช่วงนี้ใช่ไหมคะ ช่วง
ใช่โดยมากโดยมากเราจะทำไม่ให้ชนเขา
อืม
ไม่ให้ชนกับของเขา
อ๋อ มันเลือกได้เวลาได้เหรอคะปกติ
ใช่ใช่
อ๋อเหรอ
เออแล้วก็จะมีพันธุ์พันธุ์ขาว ไอ้ลำไยพันธุ์ขาวนั่นกรอบอร่อย
อ่าฮะ
อันนั้นก็จะมีทั้งปีเลย
จ้ะ
ปีจะมีทั้งปีออกเอง อันนั้น
อ๋อ ก็คือจะเกิดถ้าเกิดจะมาโทรมาถามก่อนว่ามีไหมอื
ได้ ได้ แล้วก็เราก็จะมีพวกแช่อิ่มผลไม้แช่อิ่ม
ม
แล้วก็ผลิตภัณฑ์น้ำหอมครบวงจร
จ้ะ
อ่า
มีผลิตภัณฑ์น้ำหอมด้วย
ใช่ค่ะที่ว่าทำน้ำหอมจำปี
โอ้
นี่ค่ะเนี่ยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมาดูตรง
อ๋อ
เฮ้ยเหมือนหนังเรื่องนี้เลยอ่ะ
นี้ก็ได้
ขอขอดูขอดู
เหมือนหนังที่
นี่อย่าวางอย่าโทรศัพท์อันนี้คือทำอันทำ
อันนี้คือน้ำปรุงค่ะ นี่ค่ะน้ำปรุงคือขวดสี
อ่า
สีเหลืองๆเนี่ยขวดแบนๆนะคะ อันนั้นคือดอกไม้รวม
อืม
อืมอ่ะลองดูอันนี้อันนี้อันนี้คือดอกจำปี
มีดอกไม้รวมด้วย
อ่า ลองดมได้เลย
อืม
ดีเนาะกลิ่นมันละมุนอ่ะกลิ่นมันไม่ได้แบบ
อ่าชื่นใจ
แต่ว่าถ้าอยู่คนเดียวกลางคืนมีความรู้สึกเขินๆ
แหลม กลัวใช่ไหม
แต่อันนี้มันจะช่วยบำรุงหัวใจ
หน่อย
เมื่อกี้ได้กลิ่นแหลมไม่ไหว
ทำให้แบบร่างกายผ่อนคลาย
ลองชิม
อันนี้เป็นน้ำหอมไปเลยอ่ะ
เป็นน้ำหอมเอออันนั้นคือดอกไม้รวม
อันนี้กลิ่นนี้ก็ดี
อันนั้นคือ
อืม
คือไอ้ดอกมะลิ
อืมอันนี้เอามะลิ
อันนี้กลิ่นนี้กลิ่นมันละมุนอ่ะ
อ่า
อืม
อ่ากลิ่นมะลิแล้วก็อันนี้คือน้ำปรุง น้ำปรุงชาววัง
น้ำปรุงนี่คือเขาเวลาใส่กับพวกแบบเวลาอบผ้า
ใช่
อบขนอบอ๋อดอกไม้
อ่าอบผ้าดอกไม้ก็ได้หรือว่าอากาศร้อนๆเงี้ย
อันนี้กลิ่นคุณยาย
ใช้ไอ้
อืม
น้ำน้ำเย็นๆสักขันหนึ่งขันเล็กๆอ่ะแล้วก็เอาน้ำปรุงดอกไปหน่อยหนึ่งเอาผ้า เอาผ้าเช็ดหน้าเล็กๆกันนะแช่ลงไปแล้วก็เอาเอาพับเป็นผืนเอามาใส่
อืม
Tupperware หรือว่าเราพับแล้วก็ได้
อ๋ออ๋อเข้าใจละ
แล้วก็วางในตู้เย็นแล้วเอามาเช็ดหน้าเช็ดตาโอ้โหสดชื่นมาก
อ่าทำเหมือนผ้าเย็น ทำเหมือนผ้าเย็น เออเวลาเสิร์ฟฝรั่งอ่ะ ดี
อืม
โอ้เยี่ยมเลย
เขาจะได้รู้จักเพราะว่ามันเป็นเป็นน้ำหอมปกติเป็นเรื่องธรรมดา
อ่า
ใช่
ใช่
แต่นี่มันเห็นที่มา
อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของไทยเรา
ก็ดีเนาะ เออ น่าเดี๋ยวตรงนี้เอาไว้
ครีมอาบน้ำมะขามขมิ้น
แล้วอย่างนี้เวลาสมมติถ้าเกิดขายเป็นขายเป็นขวดอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ขายอยู่ขวดละห้าร้อย
อ๋อ
ถ้าหากว่าเป็นขวด อย่างนี้ก็คือสามร้อยห้าสิบ
จ้ะอืมอืม
อ๋อเข้าโครงการโอท็อปเหรอคะ
ค่ะ อันนี้ได้สี่ดาวของเขตหนองแขม
ว้าว
แล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ศูนย์สายทองเขตหนองแขม แล้วก็ออกรายการจากเพชรเจ็ดย่านน้ำไปเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ อื
รายการโทรทัศน์มาถ่ายทำทุกปี
ม
จ้ะน่าสนใจ
คือมันใช่ไหมว่าไม่ใช่ว่ามีง่ายๆเนาะมันต้องแบบ
ค่ะ มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่มีน้ำหอมจากดอกจำปี
กำลังคิดอยู่ว่า
แล้ว ตอนนี้กำลังดำเนินการจด GI
อ๋อจ้ะ G G I คือ
เป็นพืชชี้บ่งด้านภูมิศาสตร์ของจังหวัดไอ้ของเขตหนองแขม
อ๋อเป็นแบบเป็นพืชท้องถิ่นอย่างนี้ใช่
ว้าว
ใช่
ไหมอ๋อ
ขึ้นได้ในเขตหนองแขมมันจะมีทั้งหมดสี่เขตที่เป็นพื้นที่ที่ปลูกจำปีได้ดี
จ้ะ จ้ะ
อืม
น้ำดีดินดี ดอกดอกดี ดอกดอกแบบ
จ้ะ
ดอกเนี่ย มันจะกลิ่นหนาขาวบริสุทธิ์แล้วก็จะเก็บทน
อ่า จ้ะ
ฝ่าภาคอื่น
อ๋อ
กลิ่นมันมาจากกลิ่นหรือว่ามาจากเกสรข้างในอะคะ
เกสร
อ๋อ
ถ้าอยากจะหาเวลาสั้นๆไปผ่อนคลายนะคะ ก็ลองซอกแซกรอบๆบ้านว่า อาจจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วพบกันใหม่ในการแล่นครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ